สียงของคนร้อง
ใช่จริงๆมันมีถ้าฟังเสียงดีๆนะครับ ผมตั้งโจทย์ให้เขาให้ปิดปากร้องแล้วก็
อืม
ลากให้เสียงพวกเขาให้ยาวที่สุดในตัวโน้ตโน้ตหนึ่งเท่าที่เขาจะทำได้
ค่ะ
คือผมไม่รู้เหตุผลนี้เหมือนกันว่ามาได้ไงผมอยากทรมานเขาหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน คือมันเป็นเรื่องของ background ผมด้วยผมโตในค่ายทหารอะไรเงี้ยฮะมันเหมือนอยากต่อรองกับตัวเองมากกว่าว่า
ค่ะ
เราควรจะอยู่ส่วนไหนของ
อืม ของความเป็นอิสระหรือความเป็น
การใช้ชีวิตฮะก็แล้วก็อยากโยกย้ายเสียงของ
อืม
อย่างผมก็มองว่ากลุ่มของนักเรียนโรงเรียน
เรียงหันบอก
ดุริยางค์ทหารบกเนี่ยฮะเขาก็อยู่สองกรอบเหมือนกันเขาก็ ในขณะที่เขาเป็นทหารเขาก็ร้องเพลงในขณะที่เขาร้องเพลงเขาต้องเป็นทหาร คือมันก็ น่าสนใจฮะด้วยหน้าที่เขาด้วย
อืม
จุดประสงค์ว่าเขาร้องเพลงไปเพื่อใครเพื่อทำไม เขารับใช้ตัวเองหรือเขารับใช้อะไรอะไรเงี้ยฮะมันน่าสนใจตรงนี้
อืม
ก็
มีน้องๆเขาเข้ามาฟังบ้างยังคะน้องๆที่ร้องให้เนี่ยมีเข้ามาฟังงานบ้างแล้วหรือยัง
คืออยาก อย่างผมคืองานนี้จริงๆผมค่อนข้างซ่อนเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
คือไม่ได้บอกว่าเขาว่าจะไปเอาทำ
อืม
ว่าจะเอาไปทำอะไรมากมายคือ มันก็ ค่อนข้าง คือเขาก็ ร้องไห้แหละแต่ผมก็ไม่ได้ปิดบังอะไรเงี้ยฮะผมยังไม่ทราบว่าเขาจะมาดูหรือเปล่า
มีความคาดหวังไหมคะว่าเวลาคนเดินเข้ามาในงานเนี่ยอยากให้เขาได้ยินอะไรอยากให้เขารู้สึกอะไร
คาดหวังมันคาดหวังแล้วมันมักจะผิดหวังนะ <laughs> เพราะอย่างที่บอกว่า
เอา
บางครั้ง
คาดหวังว่าจะผิดหวังอะไรอ่ะ
เขามาเขาก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีงานอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วสิ่งที่มันอยู่ในหัวเรามันไม่สามารถสื่อได้
อืม
100% อยู่แล้ว
อืม
ซึ่งมันไปคาดหวังตรงนั้นก็ไม่ได้
อืม
แต่ ก็แค่เอาง่ายที่สุดก็แค่สนุกฮะคือพอเดินเข้ามาแล้วเห็นว่าเฮ้ยเสียงมันเปลี่ยนว่ะเวลาเราเดินแล้วก็เข้ามาเดินเล่นเดินเล่นสัก 3-4 ก้าวผมก็รู้สึกว่าโอเคละที่เขาเล่นกับงานเราเพราะว่า
อืม อืม
ผมอยากทำงานที่คนเล่นได้เป็นงานที่มันสนุกมากกว่าที่จะแบบ มานั่งเครียดมานั่งตีความว่านี่มันคืออะไรอะไรเงี้ย
แต่ message คุณแบบเครียดมากเลยนะประมาณว่าคนรบกวนธรรมชาติแต่ว่าอยากให้อย่างน้อยรบกวนธรรมชาติอย่างมีความสนุก
ก็มันเหมือนมีหลายเลเวลครับถ้าเขามาแล้วเขาเลเวลอยู่เลเวล1เขาก็จะสนุกกับเลเวล1แต่ถ้าคนที่คิดเยอะไปถึงเลเวล5เขาก็จะสนุกกับเลเวล5ฉะนั้น
ให้มีหลายๆ access
มีหลายๆเลเวลเพื่อหลายๆคน
คุณมนต์นะคะคิดว่ายังไงพอคนเข้ามา
คือจริงๆผมก็ ไม่ได้คาดหวังอะไรเลยคือจริงๆอยากผมตีความสนุกสนุกของตัวเองคือ จริงๆระหว่าง process ของการทำงานเนี่ยฮะผมก็จะ จะดูเรื่องพื้นที่ไปด้วย
ค่ะ
เพื่อจะ เหมือนผมก็อยู่ในโลกของผมมาตีความเสียงกับพื้นที่ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ จริงๆมันก็
คุณมนต์พูดถึงช่องแสง
ใช่ช่องแสงเป็นส่วนสำคัญสำหรับงานนี้มากเพราะว่ามันเหมือนได้ สำหรับผมเหมือนเป็นช่องที่ได้หายใจออกไปข้างนอกผมรู้สึกว่าในหอศิลป์มันก็คือกรอบกรอบหนึ่งเหมือนกันถ้าพูดถึง
ค่ะ
ก็เหมือนกับมันเป็นการไหลของ
อืม
จากเสียงของดุริยางค์ทหารบกไหลตั้งแต่ข้างล่างขึ้นไปข้างบนอย่างเงี้ยในความคิดผมแต่คนดูจะเข้ามา รู้สึกยังไงนี่ไม่สามารถกำหนดได้เพราะแม้กระทั่งตอนที่ผมทำงานมันก็ผมก็ไม่รู้ผลว่ามันจะออกมายังไงด้วยครับ
อืม ค่ะ
ครับผม
แต่ว่า
แต่ผมว่ามันน่าสนุกตรงที่คนดูจะรู้สึกยังไงก็ได้นะ
ใช่มันสนุกใช่
เพราะว่าเหมือนถ้าอย่างเพลงที่เราแต่งขึ้นมาเพลงร้องเนี่ยเราก็จะกำหนดเรื่องราวไปเลยว่ามันต้องเป็นความรักมันต้องอกหักนะคุณต้องเศร้านะหรือคุณต้องสมหวังกับเพลงด้วยสุขกับเพลงไปด้วยแต่ว่าอย่างงานของพี่มนต์เนี่ยคือ คนดูเขาจะเปลี่ยนแปลเปลี่ยนไปตามประสบการณ์หรือความรู้สึกในขณะนั้น
ใช่
คือประสบการณ์เขาผ่านชีวิตมายังไงมันก็จะต่างไปแต่ละคนกับวันนั้นเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยเขารู้สึกยังไง มันฉะนั้นบางทีมาดูงานพี่มนต์ในแต่ละวันเนี่ยผมก็จะรู้สึกต่างกันไป
ใช่ ที่น่าสนใจมากนะคะ แอบเข้าไปดูงานของทางคุณมนต์ของทางคุณน็อตก็เห็นบางทีบางคนเข้าไปแล้วโพสต์ถ่ายรูป
อ่า
โพสต์ถ่ายรูปนี่แบบเป็นมาตรฐานนะคะคือลำโพงมันอยู่ข้างล่างแต่คนอยู่ข้างบนเนี่ย
ครับ
งานผมไม่มีใครมาโพสต์
โพสต์ถ่ายรูป มีไหมมีใครโพสต์ถ่ายรูปบ้างไหมคะคือความจริงมันอาจจะเป็นอย่างที่น็อตพูดหรือเปล่าคะว่าแบบ
ไม่มีครับ
ตัวงานมันไม่จำเป็นต้องถูกรับรู้ในมิติเดียวเสมอคือเข้ามาวันนี้ก็รู้สึกแบบนึงบางคนเข้ามาอาจจะได้ยินมันเพราะดีบางคนอาจจะรู้สึกอุ๊ยเหมือนอยู่ในท้องแม่บางคนอาจจะรู้สึกถึงตัวแบบแสงสว่างที่อยู่ข้างบนหรือว่าพูดถึงการไหลของ energy ของคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นที่น่าสนใจว่ามัน พอมีเสียงแล้วมันทำให้งานมันกว้างขึ้นหรือเปล่ามันทำให้ตีความแบบยุ่งเหยิงขึ้นหรือว่ามันทำให้ศิลปินมีอิสระมากขึ้น
มีเสียงไหมของว่าไงนะครับ
พอมีมิติของเสียงเพิ่มขึ้นมาเนี่ยค่ะมันทำให้เวลาเราทำงานเนี่ยมันต่างจากเดิมไหม
อ๋อ <laughs> สำหรับผมก็ มันเป็นแนวคิดที่มีอยู่แล้วมากกว่าและเสียงมันสามารถขยายพื้นที่ที่ผมสามารถทำงานแล้วมันตอบได้ตรงกว่าในบางจุดถ้าผมไปทำวิดีโอเงี้ยมันอาจจะไม่ ได้ตอบโจทย์ผมมากอะไรเงี้ยฮะซึ่งแน่นอนมันเป็นวิธีที่น่าสนใจมาก เพราะว่ามันเล่นกับ คือหมายถึงว่าถ้าเข้าไปในหอศิลป์เงี้ยครับมันปฏิเสธไม่ได้คือคนต้องใช้สายตาด้วย
ใช่
แน่นอน คือไม่ใช่หูฟังอย่างเดียว
หรือต่อให้อยู่นอกหูศิลป์หอศิลป์
มันเพิ่มมิติมันเพิ่มมิติขึ้นมาแน่นอนครับ
อืม
ครับ
ต้องเล่าแชร์กันว่าความจริงคนเรานะคะเกิดมาก่อนเราจะเห็นเราอยู่ในท้องแม่เราได้ยินก่อนเนาะเราได้ยินก่อนแล้วก็ถ้าใครดูคู่กรรมฉากสุดท้ายก่อนโกโบริตายโกโบริ ไม่เห็นอะไรแล้วแต่ยังได้ยินเสียงอังสุมารินประสาทหูเป็นสิ่งสุดท้ายที่ตายเหมือนกันแต่ว่าพอเราโตมาเรากลับให้ความสำคัญกับตา
ตา
ค่อนข้างเยอะมากแล้วเราลืมไอ้ประสาทสัมผัสทางหูที่มันอยู่มาตลอดเวลามันเคยช่วยชีวิตเราไว้เมื่อสมัยเรายังเป็นคนป่าแล้วไม่มีแสงไฟแต่ตอนนี้เรามีแสงไฟเราใช้ตา ค่อนข้างมากนะคะอย่างที่คุณน็อตพูดไว้ใน session ของคุณน็อตว่าความจริงแล้วเราต้องให้ความสำคัญกับหูเยอะๆใช่ไหมคะเราต้องให้ความสำคัญกับหูไม่ใช่เยอะกว่าตานะไม่ใช่ต่อไปนี้แบบผูกตาแล้วแบบเดินอะไรอย่างงี้ก็จะเท่ไปนิดนึงแต่ว่าทำยังไงให้เราสมดุลประสาทสัมผัสเหล่านี้แล้วก็ไม่ใช่แค่ว่าแค่ศิลปินที่เราจะมองในเรื่องหูเพิ่มขึ้น
อืม
แต่ว่าอาจจะทุกคนว่าครับอาจจะตัวงานคุณน็อตอาจจะอยากให้แบบคนเริ่มเปิดหูมากขึ้นไหมตัวชิ้นงานอะไอเดีย
จริงๆก็อยากให้รู้สึกถึงการฟังมากขึ้นด้วยจริงๆที่คิดไว้
ค่ะ
ก็เพราะว่าถ้าเราไปดูงานอย่างอื่นนอกจากเรามองเนี่ย คนอื่นจะอยากสัมผัสงานด้วย
ใช่
<laughs> ซึ่งหลายงานก็อาจจะพังไปเพราะการสัมผัสอะไรเงี้ย
ความจริง ค่ะ
การฟังนี่เรียกเป็น พฤติกรรมที่ passive หรือเปล่าครับหรือ active
การฟังเป็นพฤติกรรมที่ passive หรือ active อันนี้น่าสนใจ
คือหมายถึงว่า ถ้าอย่างพูดการพูดนี่ก็คือ
active ใช่ไหมคะ
active
การฟังอาจจะค่อนข้าง
น่าจะ passive
อืม
passive มากกว่าอาจจะไม่ใช่
อืมอืม
คือฟัง การเอาตัวเข้าไปฟังเนี่ยแน่นอน
อืม
มัน disturb ไอตัว
อ่า
environment ระดับหนึ่งแต่ว่าพอ
ครับครับ
action ของการฟังเราอาจจะค่อนข้าง passive
อืม
มากกว่าเราเป็น receptor
อืมอืม
มากกว่า
เพราะอย่างนั้นเราถึงใส่ใจมันน้อยลงด้วย
อืมใช่
ผมคิดว่านะ
นะคะ
เพราะอย่างที่บอกว่าตาเราเลือกมองไม่มองได้
ใช่
แต่หูเนี่ยยังไงยังไงก็ได้ยินอยู่ดี
โหยังไงก็ต้องได้ยินใช่
จนมันชาชินจนมันรู้สึกว่า เป็นธรรมดาไปแล้วเราก็เลยไม่ค่อยใส่ใจกับมัน
ใช่ ก็เดี๋ยวเราค่อยๆส่งไมค์กลับให้คุณเอมนะคะก็อยากฝากไว้จุดสุดท้ายอย่างตอนแรกที่ต้องทำไมวันนี้ถึงตัดสินใจไปไกลถึงพีทาโกรัสเพราะมีความรู้สึกว่าพีทาโกรัสตั้งแต่ต้นเนี่ยเขาเป็นเพราะเขาให้ความสนใจกับไอ้ค้อน
อืม
ที่มันทุบอยู่บนทั่งเนี่ยทำไมเสียงมันแตกต่างกันเขาเลยกลายเป็นนักคณิตศาสตร์เขาเลยกลายเป็นคนที่สร้าง structure อะไรมากมายให้กับโลกนี้นะคะมันเป็นเพราะว่าเขาไม่เคยละเลยเขาไม่ได้ละเลยเสียงที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเขาเช่นเดียวกันก็สำหรับทุกๆคนก็คิดว่าไม่ว่าจะเป็นศิลปินจะเป็นนักดนตรีจะเป็น filmmaker จะเป็นนักเขียนจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดว่าเสียงมัน อยู่กับตัวเราเสมอแล้วมันเป็นหน้าที่ในการที่จะสื่อสารให้คนอื่นเข้าใจแล้วถ้าเราฟังมากขึ้นเราอาจจะมีความสุขกันมากขึ้นฝากไว้แค่นี้ค่ะ ส่งต่อให้คุณเอมขอบคุณค่ะ มีซาวประกอบนะคะ
จริง มีเวลาอีกจิตหนึ่งอยาก รู้ว่ามีใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเสียงจากผู้ชมมีไหมคะมีใครอยากจะ ถามคำถามอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า อาจจะไม่รู้ว่าจะถามอะไรด้วยซ้ำมั้ง
ไม่คิดตังค์นะครับถามได้ ถ้าไปถามนอกเวลาจะคิดแพง
หรือว่ามีใครอยากรู้ว่าเอ๊ะอันนี้เสียงแบบนี้ประมาณนี้มันฟังยังไงให้เพราะหรือว่าคืออยากจริงๆอยากโฟกัสนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องสุนทรียศาสตร์ของเสียงมากกว่าด้วยซ้ำ เพราะหลายๆครั้งเนี่ย ที่นี่จะถูกพูดง่ายๆว่าถูก turn off ด้วยอันนี้อันแรกคือพอเดินเข้ามาปุ๊บอ่ะไม่เพราะเดินออกไปเลยโดยที่ไม่ได้ให้แบบไม่ได้ให้ความอดทนกับงานนั้นๆหรือว่าสิ่งที่ได้ยิน ตรงนี้หรือเปล่าที่เป็นสิ่งที่เราอยากรู้คือเอ๊ะเสียงเราจำเป็นต้องฟังให้เพราะหรือเปล่าเดี๋ยวขยายตรงนี้อีกนิดนึงแล้วกันนะคะแล้วเราอาจจะจบตรงนี้กันก็ได้
เสียงคำว่าเพราะไม่เพราะนะคะต้องเมื่อกี้เราแตะๆกันไปนิดนึงแล้วพูดถึงว่า ต้องคิดว่าในเรื่องของบริบทเป็นค่อนข้างเป็นสิ่งสำคัญว่าเราฟังเสียง อยู่ในสภาวะไหน เราฟังสมมุติตอนนี้ถ้าเสียงของคุณที่คุณเอมเดินผ่านเมื่อกี้นี้ใช่ไหมครับมันเกิดขึ้นพร้อมกันถ้าเสียงของงานของคุณน็อตกับเสียงของงานของคุณ มนเกิดขึ้นพร้อมกันเนี่ยจะเพราะไหม
ก็น่าสนใจครับ
มัน ต้องเกิดยังไงมันถึงจะเพราะ
อันนี้ก็ตอบยากครับคือบริบท ถ้าไม่เอาเรื่องไม่เพราะก่อนนะเพราะไม่เพราะพักไว้ก่อนนะครับเรื่องบริบทก่อนอย่างเช่นสมมุติว่าเวลาเราพูดคุยกันเนี่ยเวลาเนี้ยเสียงมันก็ถูกต้องนะเราพูดคุยกัน
ใช่
แต่ถ้าในขณะที่เรากำลังดูหนังฟังเพลงอยู่แล้วมีคนมาพูดคุยกัน
โอเค
เสียงนั้นมันก็จะกลายเป็นเสียงที่มันรบกวนไปทันทีเป็น noise ไปทันทีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
ผมว่ามองว่ามันเป็นวัฒนธรรมการเสพหรือเปล่า หมายถึงว่าอย่างศิลปะในเมืองไทยมัน คนถนัดแล้วหรือยังที่จะมาเสพศิลปะหรือมาถ่ายรูปกันดีกว่าอะไรอย่างนี้ ฮะ
แรงโอเคครับ
ใช่
ก็
ไม่ใช่แรงแต่ว่า
ใช่ครับใช่เข้าใจแซวเล่นแซวเล่น
ถึงว่ามัน
จริงค่ะ
น่าสนใจนะครับแม้กระทั่งการถ่ายรูปนี่ผมว่าน่าสนใจมาก
ใช่ มันเป็นต้องชอบสต็อกเฮาเซนพูดไว้ประโยคนึงเป็นนักประพันธ์เพลงชาวเยอรมันนะคะเขาไม่เรียกตัวเองว่าเขาเป็นนักประพันธ์เพลง เขาเรียกตัวเองว่าเขาเป็น organizer of sound แล้วเขาเลิกคิดตั้งแต่ลุยจิรุโซโล่1930เนี่ยพูดเลยว่า noise เนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของดนตรีไม่ว่าจะเป็นเสียงแบบ นิดๆหน่อยๆก้องแก้งก้องแก้งอะไรเนี่ยทุกอย่างคือมันกลายไปเป็นมันเป็นดนตรีมันเป็นองค์ประกอบของดนตรีได้หมดแล้ว Stockhausen เนี่ยมองตัวเองแล้วว่าเป็น organizer of sound แล้วก็ดนตรีอะ composition เวลาเราต้อมสอนเราต้องจะพูดถึงว่าการ composition คือการจัดวางเสียง จะเป็นเสียงถุงพลาสติก หรือถุงหรือเสียงไวโอลินหรือเสียงอะไรก็ได้ ถ้าคุณจัดวางมันในเวลาที่เหมาะสม อยู่ในระยะความจริงเวลาเราแต่งเพลงเราจะมองกันแค่แบบไม่กี่มิติเองค่ะ สูงต่ำยาวสั้น ดังเบา แค่นั้นเองว่ามันเกิดขึ้นในเวลาที่เหมาะสมไหมถ้าอยู่ดีๆต้องพูดเสียงเบามากตอนนี้ก็จะไม่เหมาะสมกับเวลานะคะจนดังมันก็จะไม่เหมาะสมกับเวลาแต่ถ้าพูดดังเกินไปชั้นล่างก็อาจจะเริ่มขึ้นมาโวยวายเพราะฉะนั้นมัน มีความงามลักษณะเสียงแบบไหนที่มันจะงามเนี่ยอย่างต้อมยังชอบอ่านถึงพูดถึงพีทาโกรัสเมื่อเช้าเขาบอกว่า beautiful beautiful เนี่ยเพราะว่า เดี๋ยวนะคะสักครู่นะคะ Good perforce must act in conformity with its own nature คือความงามเนี่ยมันต้องสะท้อนกับไอ้ความงามในสันดานของสิ่งนั้นๆ ถ้าหากว่ามันงามผิดเรื่องผิดราวมันก็อาจจะไม่ใช่ความงามหรือเปล่า แล้วก็ถ้าสมมุติถ้ามองว่าคุณน็อตให้คุณน็อตมาทำแบบประสานเสียงสุดฤทธิ์ต้องก็เนี่ยอาจารย์ยังนึกไม่ออก <laughs> ว่าน็อตทำแล้วมันเป็นสิ่งที่เป็นตัวศิลปินจริง ๆ มันเป็นเสียงที่เป็นเสียงของเราจริง ๆ หรือเปล่าอะไรนี้นี่ค่อนข้างสำคัญมากนะคะ ความงามต้องมองส่วนตัวนะต้องมองว่าความงามกับความจริงใจอ่ะใกล้กันมาก
อืม
ถ้าเราจริง ถ้าเรารู้ว่าเราพูดอะไร เรามั่นใจจริงๆว่าเรากำลังจะพูดเรื่องอะไร สิ่งนั้นถูกที่ถูกกาลเทศะยังไงก็งามค่ะ
มีตัวอย่างที่อยากจะยกครับเพิ่งนึกได้เมื่อคืนเลยคือ เสียงน้อยพวกอย่างเสียงของผมนะครับมันฟังมันย่อม ไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่แต่ในขณะเดียวกันไอเสียงพวกเนี้ย ใครเคยฟัง Skrillex บ้างครับที่เป็น dubstep อะฮะ คือถ้าลองไปฟังดูเนี่ยเสียงมันอย่างนี้เลย เป็นเสียงแบบเหมือนเครื่องจักรเป็นเสียงเหมือนรถเลยแต่พอไปอยู่ในดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ที่เรียกว่า dubstep ปุ๊บ
ขายได้
ขายได้กลายเป็นนักรีมิกซ์ที่โด่งดังชั่วข้ามคืนทันทีถามว่ามันต่างกับเสียงของผมตรงไหน มันก็ไม่ต่างกันเลยเพียงแต่ว่าเขา organize เสียงให้
เป็น organizer of sound
ใช่ให้มันอยู่
เป็น organizer of sound
ถูกที่ถูกจุดถูกเวลาอะไรเงี้ย
ค่ะ ลองกลับไปเลยนะคะ วันนี้เคาะหม้อเคาะไหเคาะแก้วกันเลยค่ะ
แล้วก็ไปฟัง Skrillex
แล้วก็ลองดูลองกล้าที่จะเล่นกล้าที่จะ สร้างเสียง กล้าที่จะสร้างเสียงกล้าที่จะฟังสิ่งรอบๆตัวนี้คิดว่า สนุกสนุกกับมันแล้วจะ ทำอะไรได้อีกเยอะ คุณเอ็ม
น่าจะเอา Skrillex มาเปิด
มีซาวด์แทร็กประกอบตัวแล้วคะ
ก็ ขอบคุณทุกคนนะคะที่นั่งฟังตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วก็ขอบคุณวิทยากรทั้ง 3 ท่านด้วย ก็เอาเป็นว่าปลายปีนี้เรามีงาน Sound Art ก็ต่อภาคหน้าปลายปีพฤศจิกายนแล้วกัน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ